ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะฮะ กับผมเอมอนจีฟอร์มีเอสเกมมิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งหมูพวกนี้มันน่ารำคาญมากเลยนะฮะ ก็แค่บ่นไปตามอารมณ์ แล้วมันก็เป็นเกมที่แหลกที่สุดในโลกที่ผมเคยเห็นมากันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันถึงแหลกอย่างนี้ ไม่ใช่ Video Setting ผมปรับไม่เป็นนะครับ เวรกรรมแล้วไง นี่ผมเอาสีใช่ไหม แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ อ๋อ ไม่กระตุกขึ้นมาทันทีทันใดเมื่อกูปรับใช่ไหม นี่นะฮะ คือ โลกแห่ง Minecraft นะครับ ร้อน ร้อนจังเลยอ่ะ ร้อน ร้อน เข้าที่ลม นี่คือต้นไม้ที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกที่ผมเคยเห็นมากันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ มันคือต้นอะไรวะเนี่ย ต้นโอ๊กเหรอ ต้นอะไรอ่ะ ขอปรับแป๊บนึงนะ โอเค เสียงดังมาแล้วนะฮะ เรียบร้อยเลย แล้วจากนั้นนะฮะ เราต้องการไอ้ตัวนี้เป็นอย่างยิ่ง ดักหมู เฮ้ย ตายไปซะ เรียบร้อยนะฮะ ดูเหมือนว่าโลกนี้มันจะมีอะไรที่แปลกประหลาดไปจากเดิมนะฮะ พอเราได้ขนแกะนะฮะ นี่คือขนแกะนะครับ จำเอาไว้นะฮะ นี่คือขนแกะนะครับ ใครโง่ก็เชื่อไปนะฮะ ใครโง่ก็เชื่อไปนะครับ นี่คือขนแกะ ใครโง่ก็เชื่อไปนะครับ นี่คือขนแกะ ใครโง่เชื่อไปนะครับ นี่คือขนแกะ แล้วคุณจะบ่นทำบ้าแล้ววะ ต่อนะฮะ ครับ เอาดีๆแล้วนะครับ ไอ้นี่มันคือไม้ วิธีการคราฟไม้นะครับ ก็แค่กดตัว E แล้วก็เอามาวาง แล้วก็กดชิป แล้วกดมันเรียบร้อย เราก็จะได้ไม้มาแล้วนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยไม้มันทำอะไรได้ ก็ทำแบบนี้ กดคลิกขวาค้าง แล้วก็เลื่อนมา4ช่อง แล้วเราก็จะได้ crafting table ที่โคตรสำคัญที่สุดในเกมนี้มา ไปมั่วๆ แล้วก็แปะ แล้วกูก็หาไม่เจอนะฮะ เรียบร้อย ต่อมานะครับก็ วิธีการเล่น Minecraft ต่อมานะฮะ ก็คือเก็บดอกไม้นี้ แล้วก็ เอาไปกินเล่น ใช่ไหม สรุปนะฮะ เรายังหาขนตูดอาเบะไม่เจอนะคะ มันจะเป็นสีขาวๆนะฮะ ที่ผมพูดถึงมันคือขนแกะนะฮะ ผมแค่พูดเรียกมาว่าขนตูดก็เท่านั้น ไม่มีอะไรมากหรอกท่านผู้ชม ไปต่อเลย ที่เราไร้สาระมานี่ก็3 นาทีแล้วนะฮะ ก็คือเวลามันเดินไปเร็วมากเวลากูเล่นว่างั้น แล้วพ่อแม่กูก็มาแล้วก็ด่าว่าอัดคลิปในบ้าน เบื่อจังเลยเกมนี้ ไม่ใช่เบื่อนะครับ เนี่ยเพิ่งมาเล่นวันแรกเนี่ย ก็คือ ทำไมใน Minecraft ในคอมมันไม่กระโดดอัตโนมัติแบบใน iPad วะ 2 3 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้บ้านรูปร่างประหลาดแบบนี้มานะฮะ ขั้นต่อไปก็คือ คุณต้องหาบ้านของคุณไม่เจอนะฮะ มาขั้นตอนต่อไปเรามาดูกันเลย yeah ขอค้าง เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปกูก็หาบ้านของกูไม่เจอนะฮะ แล้วกูต้องทำยังไงอ่ะ กูต้องทำยังไงหาบ้านกูเจอ นี่คือวิธีการเล่นแบบ ถูกที่สุดในโลกนะฮะ หาบ้านของคุณไม่เจอ ถูกมากเลย คือกูต้องหาไม้ใหม่ แล้วกูก็ขุด แล้วกูก็สร้างบ้าน แล้วกูก็หาบ้านกูไม่เจอ ทั้งที่กูพยายามที่สุดในโลกอะเหรอ กูเกลียดมึงไหมครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะฮะ ย้ำนะครับ ก็คือ คนที่ดูคลิปกระทูเปียของผมไปแล้วนะฮะ ก็โปรด subscribe คุณ Live Love GT นะครับ ซึ่งเจ้าของ ไอ้ channel นั้นชื่อว่าคายนะฮะ คายเขาเป็นเพื่อนผมเอง คือ I miss you Kai. I hope you have great day. So you are my best friend. So I can find my house. I want to die now. เฮ้ยหาบ้านไม่ นี่มัน เราต้องกินเนื้อหมูนะฮะ รู้ไหมเนื้อหมูทำอะไรได้ มันจะสามารถฆ่าคนได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่จริง สรุปนะฮะ กูเล่นไปเพื่ออะไรเนี่ย 5 นาทีแล้วเนี่ย กูบ่นภาพอะไรขึ้นมาเนี่ย แล้วท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นเวลาสั้นๆใช่ไหมครับ กูยังหาบ้านกูไม่เจอเลยอ่ะ อ้าว เอาอีกแล้ว เราจะเผชิญนะฮะ มาก็เจอตัวแรกเลย เฮ้ย อย่าซ่าเว้ย อย่าซ่า ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันให้ตายไปข้างอะ ไม่แฟร์นี่ ไม่ dirt ของฉัน dirt กับดอกไม้สองอันของฉันหายไปแล้วฉันคิดถึงนาย dirt ฉันคิดถึงนาย ดอกไม้ ฉันอยากตายเหลือเกินฉันทำให้ dirt กับดอกไม้ของฉันหายนะฮะกูเลิกพามแล้วกูหาบ้านดีกว่า บ้านกูนี่ไงอ่ะ อ๋อพวกเราก็เจอ seed นี่เนาะ seed มันทำอะไรได้คุณผู้ชมรู้ไหมครับ ก็ปลูกไง นี่คือบ้านของผมเย้ผมรู้สึกคิดถึงบ้านนี้มากเลยจากนั้นก็ มาทำบ้านที่มันสวยที่สุดในโลกกันฮะ ไปไปไป เสร็จปุ๊บพอเราได้ dirt มา5อันแล้วใช่ไหมฮะรู้ไหม dirt ทำอะไรได้ มันทำอย่างนี้ได้ไง1 2 3 4 5นี่ไง dirt ทำอย่างนี้ได้แล้วคุณก็กระโดดลงไปแล้วคุณก็เสียเลือดแค่นี้นะครับคือหน้าที่ของ dirt ซึ่ง มันไร้สาระมากจริงๆนะ เรียบร้อยแล้ว พอเราได้5 dirt มานะครับเอาดีๆนะครับหน้าที่ของมันคือ1 2 3 4 5อ๋อวิธีการแปะ dirt บนโต๊ะ craft ไม่ก็บล็อกอะไรบนโต๊ะ craft นะให้เราย่อย่อเสร็จปุ๊บก็แตะแค่นี้นะฮะ ไม่เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ ทุกคนครับ dirt น่ะมีประโยชน์หลายอย่างนะ แต่มันสามารถฆ่าคุณได้ถ้าคุณโง่ นี่นะฮะถ้าเรามีลาวาก็คือแบบเป็นกับดักได้เลยนะเนี่ย ซอมบี้มาตาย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  แล้วก็ทำท่อลงไปแล้วเราก็ได้เนื้อซอมบี้ แล้วกูก็มีแดกทุกวัน ใช่ไหมพอกูมีแดกทุกวันกูก็ติด hunger ทุกวันติด hunger ทุกวันครบ50วันไหมครับกูโดนแบน แล้วกูก็เล่น Minecraft ไม่ได้อีกใช่ไหมครับท่านผู้ชม ถ้าคุณว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงก็เรื่องของคุณแล้วแล้วแต่ จะคิดนะ เย้เราได้บ้านอันสวยงามของเรามาแล้วอ่ะรู้ไหมประตูผมคืออะไร ประตู dirt ไง อ๋อ นี่คือบ้านของผมเสร็จแล้ว บ้านอันทรงเกียรติที่ทำมาทั้งหมด8นาทีกูได้แค่นี้นะ สรุปบ๊ายบายนะฮะท่านผู้ชม ขอให้คุณ enjoy คลิปนี้ถ้าคุณไม่ enjoy ก็ cry please kill me or I remove your friend <laughs> ตลกจริงเลย ก็คือ bye นะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย cry I miss you stop.